ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่อง เอิด สายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เราก็ เอาเจ้ายักษ์มา นวดยางกันหน่อยนะพี่น้องเออ ฝุ่นครับ อือหือ ดูครับ แม่ ฝุ่นเยอะมากครับ เอาเอาสัก สิบยี่สิบเที่ยวเนาะละพี่ ฮ่าฮ่า ไม่ได้วิ่งดินนานครับ เดี๋ยวจะลืมนะ เทใกล้ๆครับวิ่งอยู่คันเดียวครับปากโบครับ ฮ่าฮ่า ลองนาครับ พอดีว่าดินขาดนิดหน่อยครับประมาณ สิบกว่าเที่ยวนี่แหละครับ ก็ให้ เอารถดำมาทอยนะครับที่จริงแมคโครทอยก็ได้ครับใกล้ๆครับ แต่ว่าดินแข็งครับ ดินข้างล่างพื้นล่างแข็งครับ เอารถดำมาทอยดีกว่าครับ จะได้นวดยางบ้างครับ ไม่ได้วิ่งนานครับ เดี๋ยวลืมวิชา <laughs> นานๆเขาจะได้ออกงานทีครับ โอ้ดินแถวนี้นี่ฝุ่นมาก ฝุ่นเยอะครับดินช่วงนี้ พระเจ้า โอ้นี่ครับที่ตรงนี้ครับใกล้ๆ ไปมาแล้วครับ อืม เราใส่ประมาณสี่ตักนะครับสี่ตักห้าตักครับ เจ้ายักษ์เรา แบกได้เยอะครับ และดินแบบนี้นี่มันเป็น ดินร่วนครับ ดินมันใส่อุ้มดินไม่ได้เยอะนะครับ ก็ต้องใส่หลายตักหน่อยครับ นี่ วิ่งใกล้ๆครับ ไม่ต้องแบกครับ ใส่แค่พอ นี่ครับใส่สีตักพอ อืม ไปแล้วครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ ชิวๆครับ ไอ้ยา ใส่เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยก็พอละ พอดีขุดสระนะครับตรงนั้นมันเป็นโคกกว้างนะครับ ก็เลยใส่ดิน ดินไม่พอนะครับสระลึกสองเมตรห้าสิบครับเพราะว่าทอยดินไปทางนู้นเยอะครับ ดินเอาไป ฝั่งเดียวนะครับก็เลยฝั่งนี้ไม่มีดินนะครับ ฝั่งนู้นรถเข้าไปไม่ได้นะครับ รถดำเข้าไปไม่ได้ครับก็เลยเก็บไว้ ทอยใส่ข้างหน้าตรงนี้ดีกว่า อือหือตีท้ายดังดีมากครับ มาแล้วจ้า ไป ตรงนี้เราก็จะเป็นคันนานะครับ กั้นคลองนะครับกั้นกั้นระหว่างคลองนะ ให้รถดำได้ลองงานบ้างครับให้ได้ทำงานบ้างครับ เดี๋ยวจะเหงานะครับ โอ้แต่ดินฝุ่นจัดนะครับ ดินมัน แห้งนะครับแถวนี้ดิน เหมือนไม่ ไม่ค่อยมีน้ำนะครับ ที่อื่นยังพอเปียกๆนะครับแต่แถวนี้นี่โอ้โห นี่ครับ จัดไป อ้าวโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ